นะครับมีข่าวดีครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้
ค่ะ
ที่กรุงนิวเดลีอินเดีย มีการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 46 วาระสำคัญก็คือพิจารณาอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผืออุดรธานี ภายใต้ชื่อภูพระบาทประจักษ์พยานแห่งวัฒนธรรมสีมาสมัยธาราวดี เข้าสู่การพิจารณาเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีนี้นะครับ 2567 และเมื่อถึงเวลา มีการประกาศและณเวลานั้น มีการถ่ายทอดสัญญาณมาที่กรุงเทพมหานคร รัฐมนตรีวัฒนธรรมกับคณะรออยู่ที่นี่เช่นเดียวกับที่ตัวเมืองอุดรธานีและก็ที่อำเภอบ้านผือ เป็นการรับสัญญาณถ่ายทอดรอการประกาศครั้งสำคัญ
พอแล้ว
The draft decision being adopted as a whole.
ค่ะ
ค่ะ
I see no objections. I therefore declare draft decision 46 Com 8B.20 adopted.
Adopted แล้วค่ะ
Thank you very much.
รับแล้วนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่อุดรธานีค่ะ มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 5 ของไทย ค่ะ
Let me congratulate Thailand on
เสียงกรี๊ดเบาไปนะคะ
ธงชาติไทยได้โบกสะบัดในเวทีโลกนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีค่ะ
น่เสียงคุ้นๆนั่งอยู่นี่เอง
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปอยู่ในบรรยากาศนั้นใช่ไหม
ค่ะ ลุ้นค่ะคือเราเป็นวาระ3ต่อจากญี่ปุ่นต่อจากจีนของจีนใช้เวลานานนะคะกว่าจะเคาะแล้วก็ยอมรับของไทยหลังจากที่คณะกรรมการอีโคโมสของสากลได้มีการสรุปเกี่ยวกับคุณลักษณะของภูพระบาทก็จะเปิดให้ประเทศที่เป็นคณะกรรมการ 21 ประเทศได้มีการให้ข้อคิดเห็นปรากฏว่าไม่มีประเทศไหนเลยนะคะเพราะฉะนั้นของเราเร็วมากพอคณะกรรมการได้บรรยายปุ๊บท่านเลขาได้มีการสรุปปุ๊บท่านประธานเคาะเลยค่ะ
คุณประธานถามว่าจะมีใครเห็นเป็นอย่างอื่นไหม
เร็วมาก ใช่ค่ะไม่มีเลย
เงียบนั่นก็แปลว่ามรดกโลกมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ
เงียบ เอกฉันท์ค่ะ
ภูพระบาทครับท่านผู้ชม ได้ข้อมูลอธิบายจากท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรมสุดาวรรณ ว่าอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกภายใต้คุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลได้แก่การรักษา
การรักษาความเป็นของแท้และดั้งเดิมของแหล่งวัฒนธรรมร่วมสมัย แหล่งวัฒนธรรมสีมาหินสมัยทวารวดีค่ะแล้วก็เป็นประจักษ์พยานที่ยอดเยี่ยมของการสืบทอดของวัฒนธรรมดังกล่าวที่ต่อเนื่องมาอย่างยาวนานกว่า 4 ศตวรรษเชื่อมโยงเข้ากับประเพณีของวัดฝ่ายอรัญญวาสีในเวลาต่อมาประกอบด้วยอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทและแหล่งวัฒนธรรมสีมา วัดพระพุทธบาทบัวบานค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกห่างจากอำเภอบ้านผือของอุดรธานีประมาณ 12 กิโลเมตรนะคะ เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมสีมาในสมัยทวารวดีค่ะ อันโดดเด่นที่สุดของโลก ตามเกณฑ์คุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นี้ก็คือสามารถอนุรักษ์กลุ่มใบเสมาหินสมัยทวารวดีที่มีจำนวนมาก และเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในโลก ใบเสมามีความสมบูรณ์แล้วก็ยังคงตั้งอยู่ในสถานที่ดั้งเดิม แสดงถึงวิวัฒนาการที่ชัดเจนของรูปแบบ และศิลปกรรมที่หลากหลายของใบเสมา อันนี้เป็นข้อที่ 3 ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ข้อที่ 5
เกณฑ์ข้อที่ 5 จะเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับภูมิทัศน์ของภูพระบาทนะคะ ได้รับการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการใช้พื้นที่ เพื่อประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ยังคงความสำคัญของกลุ่มใบเสมาหิน เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับประเพณีสงฆ์ในฝ่ายอรัญญวาสีค่ะ ภูพระบาทจึงเป็นประจักษ์พยานที่โดดเด่นของการใช้ประโยชน์ของธรรมชาติ เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมสีมาสมัยทวารวดีที่ได้รับการสืบทอดรักษาวัฒนธรรมต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน แล้วเชื่อมโยงกับประเพณีวัฒนธรรมของอรัญญวาสีมาจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ภูพระบาท ได้กลายเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่ 8 ลำดับที่ 8 ของประเทศไทยนะครับ ขณะที่เป็นแหล่งมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมแห่งที่ 5 คือเป็นแหล่งมรดกโลกอันดับที่ 8 ลำดับที่
ค่ะ
8 และเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ 5 ของประเทศไทย และยังเป็นแห่งที่ 2 ของอุดรธานี อุดรธานีเราทราบกันก่อนหน้านะครับท่านผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นต้องร่วมกันแสดงความยินดีจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นบรรยากาศท่านผู้ชม ที่จังหวัดอุดรธานี อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่บ้านติ้วตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผืออุดรธานี มีการมารวมตัวกันรอฟังผลที่ว่านี้เช่นเดียวกัน เมื่อมีการประกาศให้อุทยานภูพระบาทอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเป็นมรดกโลก ทุกคนต่างส่งเสียงเฮกันลั่นทีเดียวนะครับท่านผู้ชมฮะ ก่อนจะพากันเดินเท้าเปล่าไปยังหอนางซึ่งเป็นหินประวัติศาสตร์ และร่วมกันถ่ายรูปแสดงความยินดี ชาวบ้านในนามของชาวไทยพวน ซึ่งอยู่ที่นี่มายาวนานนะครับ บอกว่ารอกันมานานกว่า 20 ปี เมื่อวานนี้เนี่ยแต่งชุดไทยพวนชื่อปัตลักษณ์ชุมชนเพื่อมาร่วมแสดงความยินดี พอได้ยินว่าเป็นมรดกโลกแล้ว พวกเราเป็นชุมชนชาติพันธุ์ดั้งเดิมของที่นี่และชาวอำเภอบ้านผือ ต่อไป ก็จะกลายเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น
ของคนบ้านผือนะคะ จังหวัดอุดรธานีเราก็รู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าการขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ยทำกันมาเนิ่นนานมากเลยค่ะพอประกาศผลปั๊บเราก็แบบเฮกันเลยนะคะ เราภูมิใจมากเลยค่ะ อย่างน้อยๆ จังหวัดอุดรธานีก็จะมีมรดกโลกแหล่งที่2แล้วนะคะ
ดีใจและก็ภูมิใจเพราะถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ผลักดันให้ อุทยานประวัติศาสตร์เป็นมรดกโลกเพราะว่าเราเป็นชุมชนชาติพันธุ์ที่อยู่นี่มาและก็มีโดดเด่นมีภาษาที่โดดเด่น และเป็นชุมชนชาติพันธุ์ที่เป็น คนดั้งเดิมของคนบ้านผือตรงนี้
เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับที่ตัวเมือง ก็มีการจัดกิจกรรมและรับสัญญาณการถ่ายทอดรอฟังผลเช่นเดียวกัน บรรยากาศไปอย่างคึกคัก อุดรธานี ถ้ากับจังหวัดทางภาคอีสานแห่งนี้ เป็นจังหวัดที่มีแหล่งมรดกโลกถึง2แหล่งด้วยกัน นั่นก็หมายความว่าก่อนหน้าแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง
ใช่ค่ะ
และล่าสุด ก็คือภูพระบาทนะครับทุกผู้ชม ย้อนกลับไป เมื่อมีการประกาศมติเป็นเอกฉันท์ของยูเนสโก ภูพระบาทเป็นมรดกโลกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
To express my gratitude to the committee members, the World Heritage Center, and the advisory bodies for recognizing the outstanding universal value of Phu Phrabat, a testimony to the Sima stone tradition of Dvaravati period, which led to its inscription on the World Heritage List today. With Phu Phrabat inscription, Thailand's World Heritage List now includes 5 cultural and 3 natural sites. It is important to note that Udon Thani, where this new site is located, is now the only province in Thailand that is home to 2 World Heritage Sites. The Phu Phrabat site consists of Phu Phrabat Historical Park and the Sima Cultural Sites. It represents the Sima stone tradition from the Dvaravati period, dating back to around the 8th century, and preserves the largest corpus of Sima stones in the world. The inscription of the Phu Phrabat on the World Heritage List today is not only significant to Thailand, but it will also benefit future generations. This will bring forth conservation, restoration, and protection efforts at all levels, as well as contributions to academic research in the interest of humankind. I look forward to welcoming all of you to Thailand to visit our new inscripted World Heritage Site. Thank you.
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ถือเป็นข่าวดีในช่วงนี้พอดีนะครับท่านผู้ชม